ตอนนั้นผมเป็นช่างประจำเครื่องเล่นรถไฟวิ่งรอบสวนครับคืนสุดท้ายก่อนที่สวนจะปิดถาวรผมเข้าไปเช็คตามหน้าที่แต่พอสตาร์ทเครื่องผมได้ยินเสียงเด็กหัวเราะครับอยู่ข้างหลังทั้งที่ตอนนั้นไม่มีเด็กเลยสักคน เจ้าของในเรื่องนี้ชื่อว่าคุณปันครับคุณปันนั้นเคยทำงานเป็นช่างเทคนิคประจำสวนสนุกแห่งหนึ่ง อยู่มานานพอสมควรตั้งแต่สมัยสวนยังคึกคักคนแน่นทุกๆวันหน้าที่หลักของคุณปันคือช่วยดูแลเครื่องเล่นพวกม้าหมุนชิงช้าสวรรค์และรถไฟวิ่งรอบสวนนั่นเองครับแต่หลังจากช่วงโควิดธุรกิจก็เริ่มแย่คนมาเที่ยวก็ลดลง เจ้าของกิจการประกาศปิดสวนอย่างเป็นถาวรครับในเดือนนั้น เพราะว่าแบกรับต้นทุนไม่ไหว ผมกับทีมจะต้องอยู่เก็บงานอีกไม่กี่วันแล้วก็จะย้ายไปที่ใหม่กันครับ คืนนั้นคุณปัน ปิดสวนเป็นวันสุดท้าย อยู่เวรกลางคืนเพียงคนเดียวเพราะจะต้องเช็คระบบเครื่องเล่นให้แน่ใจว่าปลอดภัยสำหรับในการรื้อถอน คุณปันนั้นถือไฟฉายเดินไปรอบๆสวนครับ สนามมืดสนิทมีแค่เสียงลมกับเสียงเหล็กที่เสียดสีกันครับในตอนนั้นเองคุณปัน ไปถึงโซนรถไฟที่เคยมีเด็กๆนั่งกันหนาแน่นขนาด คุณปันเปิดดูระบบตามปกติครับทุกอย่างมันใช้งานได้ แต่พอกดปุ่มทดสอบเดินเครื่องเท่านั้นแหละครับรถไฟมันก็เคลื่อนออกอย่างช้าๆแล้วทันใดนั้นเอง เสียงเด็กก็ดังออกมาครับลอยมาจากที่ด้านหลัง คุณปันหันไปดูนะครับแต่มันก็ไม่มีอะไร คุณปันเลยหยุดรถไฟครับแล้วเช็คในส่วนของไมโครโฟนเผื่อว่าเสียงระบบมันจะเปิดเองได้ แต่ลำโพงทุกตัวปิดไว้หมดคุณปันเริ่มไม่สบายใจแล้วครับเลยปิดระบบแล้วเดินกลับดีกว่าไม่อยากอยู่ที่จุดนั้นแล้ว แต่ในตอนที่ก้มเก็บของเครื่องมือดันเห็นเงาของคนวิ่งสะท้อนที่กระจกหน้าตู้ควบคุมนั่นเองครับ คุณปันรีบหันไปไม่เจอใครอีกแล้ว แต่ที่พื้นของทางรถไฟครับดันมีรอยเท้าของเด็กเปียกน้ำอยู่ด้วยทิ้งเต็มไปหมดเลย คุณปานเริ่มใจเสียแล้วนะครับรีบเดินกลับไปที่ห้องควบคุมหลังสวนแต่รู้สึกเหมือนกับว่ามีเงาเด็กเดินขนานอยู่ข้างกายตลอดเวลาคุณปันก็ไม่กล้าที่จะหันไปมองด้วยเดินก้มหน้าก้มตารีบจ้ำให้ถึงให้เร็วที่สุดแต่ก่อนที่จะถึงห้องครับคุณปันดันได้ยินเสียงประกาศจากสวนสนุกครับว่า ขอเชิญทุกท่านขึ้นรถไฟรอบสุดท้ายขบวนจะออกในอีก3นาที คุณปันแน่ใจนะครับว่าปิดลำโพงเครื่องเสียงแล้วนะเมื่อกี้ที่บอกไป คุณปันรีบวิ่งไปที่ห้องควบคุมครับเพื่อดับระบบทั้งหมด แต่พอเปิดประตูเข้าไปครับไฟทุกดวงมันดันเปิดขึ้นเองได้หน้าจอควบคุมกล้องวงจรปิดทุกจุด และในจอคุณปันก็ได้เห็นว่าเงาเด็ก 5-6 คนครับอยู่ที่รถไฟหลังจากวันนั้นครับ ที่คุณปันได้เจอไม่กล้ากลับไปที่สวนนั้นอีกเลยแต่มีอยู่วันหนึ่งครับว่าคุณปันดันไปเจอกลุ่ม Facebook คนเล่าเรื่องผี เป็นภาพถ่ายของสวนสนุกในตอนกลางคืน ที่ไม่มีใครอยู่เลยแต่ตรงมุมขวาล่างของภาพนั้นมีเด็กยืนมองกล้องอยู่ด้วยครับและคุณปันก็จำได้เป็นอย่างดีว่านั่นคือเสื้อของลูกค้าที่เคยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่อรถไฟประมาณ4ปีก่อนครับ ถึงตอนนี้คุณปันอาจจะยังไม่แน่ใจว่าเสียงเด็กในวันนั้นใช่คนคนเดียวกันหรือไม่ แต่ที่มั่นใจได้แน่ๆคือรถไฟออกเป็นขบวนสุดท้ายมันคือของจริง เพราะมีบางคนบอกว่าหากได้ยินเสียงของรถไฟขบวนสุดท้ายแล้วขึ้นไปนั่ง คุณอาจจะไม่ได้กลับจากรถไฟคันนั้นอีกเลยครับแม้ว่าจะเป็นรถไฟของเด็กเล่นก็ตาม